วันนี้ทำงานกันตามปกติแล้วครับ หลังจากเมื่อวานที่สันป่าตองมีน้ำท่วม ในอำเภอสันป่าตองแม่วางมากนะครับ ในรอบ 30 ปีที่มาอยู่เนี่ย เขตอำเภอสันป่าตองแม่วาง มีน้ำที่เอ่อเข้ามาอยู่มากๆอยู่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง มากที่สุด แต่ว่าไม่กระทบกระเทือนต่อโรงงานครับ เพราะโรงงานสูงกว่า ที่โดยทั่วไป 2 เมตร 3 เมตรในระดับความสูง ยังเหลืออีกเมตรเศษๆแล้วก็เรามีการป้องกันไว้เนิ่นๆมา หลายวันแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนที่ น้ำจะเข้ามา เราก็มีการกั้นขอบเขตต่างๆ แล้วก็วางผู้คนต่างๆ เพื่อสองประการความปลอดภัยนะครับของการทำงานกับ ในเรื่องของความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นก็ยกไว้สูงนะครับ การเตรียมการป้องกันไว้ก่อนเป็นเรื่องที่จำเป็น แล้วก็สำคัญมากนะครับ ตอนนี้ในลายผลิตก็ผลิตกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี <coughs> ในปีนี้เราได้มีการใช้สมาร์ทฟาร์ม แล้วก็เรื่องของการส่งเสริม งานวัตถุดิบ เพื่อให้เกษตรกรได้มี วัตถุดิบส่งเข้ามาในลายผลิต ส่งเข้ามาในโรงงานอย่างต่อเนื่อง เราก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านู้นนะครับ เทคโนโลยีเรายังไม่ดี เครื่องไม้เครื่องมือจะมีไม่ถึง ตอนนี้ การผลิตต่างๆ ได้ปรับปรุงมา ทันสมัยขึ้น แล้วจากนี้ไปเราจะพยายามนำเอา IT แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ เช่นในเรื่องของ robotic นะฮะ แล้วก็ IoT เลยขึ้นไปงานเกษตรกับงานผลิต กับงานการตลาดเป็นเรื่องของ AI นะครับ ก็เป็นไปได้เราก็พยายามใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ คุณภาพ แล้วก็การบริการให้กับ ลูกค้า ทั้งคนทำงานทั้งเกษตรกรคนงาน ผู้ประกอบการจนกระทั่งถึงผู้ถือหุ้นในอนาคต กับลูกค้ากับสังคม อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนครับ